ไปแล้วกันค่ะ มาเดี๋ยวเรามาวัดเสียงหน่อย
ของเราดีกว่า ใช่ นะ
ของเราก็เป็นวัยรุ่นนะ
วัยรุ่นวัยรุ่น
วัยรุ่นตอนไหน
รุ่นปลาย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 
อ่า
หนึ่งเก้าสี่ศูนย์
เฮ้ย อะไรนะ
แก่ไปนะ
นานไป
แก่ไป
อ๋อนานไป
เดี๋ยวขอเสียงขอเสียงท่านหน่อยสิ
อ่าโอเคโอเคเอาไหนขอเสียงไบเนสหน่อยเร็ว เออ เฮ้ย
นี่ ขนาดนั่งรถมาแต่ตีห้าแล้วนะ
ตีห้า
เสียงยังมีอยู่เลยเนี่ย
โอ้โหสุดยอด
เฮ้ยดีอ่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ดีมากเลย
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวขอคั่นเวลาแป๊บหนึ่ง
อ่ะ
ช่วงช่วงนี้ใบเลี้ยงหมานี่เดี๋ยวนะ ได้เอาหมามาด้วยเปล่า
อาเฟยเหรอ
อ่าเฟยอ่ะ
อาเฟยจะเอามาทำไมก็มาเล่นคอนเสิร์ตเนี่ย
โหยก็ไม่ได้เลี้ยงอาเฟยเลยอะดิ
ทำไม อยากเลี้ยงเหรอ
โอ้
อยากเลี้ยง
อยากเลี้ยง
โอเคเดี๋ยวพาไปเลี้ยงที่บ้านไป ขอบคุณครับ
เดี๋ยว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 ก่อนก่อนจะไปเลี้ยงเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อกี้รูปที่ถ่ายกันน่ะ
อ่า
สามารถเข้าไปดูได้นะคะใน
อ่า
แฮชแท็ก TrueMove เอส ซี จี plus เดี๋ยวไปเลี้ยงหมาแล้วค่ะ
อ่า
สุดยอดเลยเนี่ยได้ได้ได้เพิ่มเท่าไหร่เนี่ยฮะค่าตัวเนี่ย
ห้าร้อย
นั่นไงว่า
อ่า
แฟนคลับ อยู่มาห้าปีแล้วนะ ยังเหลือปะวะ
บางคนก็
เออ
สมัยยังเห็นติ่งๆอยู่เลย
เออตั้งแต่สมัยมัธยมเลย
บางคนตอนนี้ก็ เขาเรียกว่ามีงานมีการทำละ
เออดีดี
มีมหาลัยอยู่กันละ
เออ
ไม่มีอย่างเดียว
อะไร
แฟน
จริงเหรอ
ไม่รู้นะเราไม่แน่ใจแต่เราไปส่องส่องในทวิตเตอร์แล้วเป็นประมาณนั้น
อ๋อ
แล้วเอาหมามาปะ
ฮะ อะไรนะ
เอาหมามาปะ
นี่จะเล่นมุกเดียวกันเลย
อยากรู้ไงชิโร่อะ
ชิโร่เหรอ
เออ
โอ้ ตอนนี้ชิโร่เอ่อไปทัวร์คอนเสิร์ตอยู่
ทัวร์คอนเสิร์ต
ใช่คิวแน่นกว่ากูอีก ค่าตัวแพงกว่าด้วย
โคตรเล่นกับชิโร่เลย
อะไรนะ
โคตรเล่นกับชิโร่
เดี๋ยวเขาไปเล่นที่บ้าน
เล่นไม่ค่อยไหน
เออตอนตอนนี้โซนมากเลยเปื้อนมากเดี๋ยวพาไปอาบน้ำหมาที่บ้าน
ถามจริง
ฮะ
ใช้มุกนี้มากี่คนแล้ว
เฮ้ย นี่
ไปที่ไร
ฮะ
ไม่ได้เล่นกับหมาเลย
เอ้าทำไมอ่ะ
เล่นอย่างอื่นแทน
เออ เฮ้ยเอาเป็นว่าพอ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 
พอนะพอนะ
พอแล้วคุยกันเยอะแล้วนะฮะตัดตัดตัดบทนะครับผม
พอแล้ว แต่เรายังไม่ได้ฟังเสียงแฟนคลับเราเลยนะ
เออ ใช่ใช่เอาขอฟังเสียงหน่อยแล้ว
อ้าวเต๋าคชาเสียงมา
อ๋อชื่นใจแล้วชื่นใจแล้ว
ชื่นใจ
ครับผม เอาเป็นว่าเข้าสู่ช่วงต่อไปดีกว่า
อ่าฮะ
เมื่อกี้เห็นพวกเราร้องเพลงเดี่ยวไปแล้ว
อืม
เป็นเพลงของเราไหม
ไม่ใช่
เออเพลงใครเพลงคนอื่น
เป็นศิลปินท่านอื่น
แต่ว่าช่วงต่อไปนี้ครับ
อืม
เราจะมาเป็นคู่อ่าแล้วก็มาร้องเพลงของพวกเราเองด้วย
อ่า
อยากฟังหรือยังครับ ไม่ดังเลยอะอยากฟังหรือยังครับ ไปฟังเลยครับ